สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่ 28 นะครับเดือน 11 2566 นะครับผมเป็นแนวทางของวันอังคารนะครับ สำหรับแนวทางของเราเมื่อคืนนี้ถือว่านะครับพี่ๆสุดปังนะครับใช้คำว่าสุดปังก็เกือบนะครับเกือบสุดปังนะครับเพราะว่า ในตัวเด่นเนี่ยก็ถือว่ามาทั้ง 3 รอบนะครับตัวเจาะมา 2 รอบนะครับสายรูดสายเด่นก็มา 1 รอบนะครับ ในรอบสุดท้ายเนี่ยผมเสียดายที่เจาะไม่เข้านะครับพี่ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปคร่าวๆนะครับลาวกาชาดผมให้ 3 กับ 9 นะครับผลที่ออก 054 กับ 34 นะครับ 9 ไม่มานะครับแต่ว่าใครเอา 3 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 34 ตรงๆนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้ 2 กับ 6 รูด 2 นะครับรอบนี้ 2 ไม่มานะครับ ใครเอา 6 ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ 9669 นะครับในตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ สลับ 2 รอบแล้วก็มาสายเจาะนะครับผม ส่วนดาวโจนส์นะครับหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆ หุ้นดาวโจนส์ปกตินี้ผมให้ 6 กับ 7 รูด 6 นะครับผลที่ออก 3 4 7 6 8 นะครับในรอบนี้ผมเสียดายที่ผมเจาะไม่โดนนะครับพี่ๆดูให้ 72 73 75 เขาข้ามมาออก 47 นะครับผมเนาะ นะครับถ้าเกิดออก 437 เนี่ยเราก็ยังจะมาตัวนี้นะครับ ส่วน 6 ก็ให้ 62 63 65เขาออก 68 นะครับพี่ๆเอาเป็นว่าใครเอา 6 ไปวิ่งรูดหรือเอา 7 ไปวิ่งไปรูดนะครับก็มา ใครเอา 7 ไปวิ่งรูดข้ามมา 47 ใครเอา 6 ไปรูดมา 68 นะครับ ดาวโจนส์ปกตินะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนนะครับผมส่วนในค่ำคืนนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับผม ลาวกาชาดนะครับพี่ๆลาวกาชาด เดี๋ยวนะครับลาวกาชาดนี้ ผมให้ไปที่เลข 3 แล้วก็ เลข 9 นะครับไม่ใช่ปากกาตัวนี้อันนี้ปากกาหมดนะครับพี่ๆเดี๋ยว ให้ 3 กับ 9 นะครับ ให้ 3 กับ 9 รูดไปที่ 9 นะครับรอบนี้ ก็จะเป็นในที่ 90 94 95 30 35 39 นะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่ 395 นะครับ อันนี้ลาวกาชาดนะครับผม นะครับ ประมาณนี้ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ผมได้เลข 5 แล้วก็เลข 1 นะครับพี่ๆ สายรูดให้ไปที่เลข 1 นะครับ 10 16 19 56 58 59 นะครับ 3 ตัว 519 นะครับผม นี่เลยนะครับ ลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับ ส่วนหุ้นนะครับ หุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆ ค่ำคืนนี้ผมได้เลขพี่น้องนะครับ ก็คือเลข 3 กับเลข 4 ผมให้รูดไปที่เลข 3 นะครับ ก็คืนนี้ผมขอโทษที่ลงดึกนะครับพี่ๆ พอดีเพิ่งว่างนะครับผมเนาะ 32 นะครับ 36 37 นะครับ 42 45 46 นะครับ 3 ตัวนะครับ ผมให้ไปที่ 4 3 2 นะครับพี่ๆ ก็ชอบเลขเรียงนะครับ ค่ำคืนนี้ดาวโจนส์เนาะ นี่เลยนะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับ ลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับ ค่ำคืนนี้ผมขอให้พี่ๆ สมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผม คลิปนี้กราบสวัสดีครับ